ทมาฝาก ให้เธอ อ่ะอะไรอีกแค่
น้ำกาลังนอนอ่ะ
เอาแครอทมีวิตามิน
น้ำกาลังไปนอนอ่ะ
อยากนอนอะไรก็ลองร้องเพลงให้จบสิแครอทมีวิตามิน
ไม่ต้องกินของฟรี
น้องเฟิร์สเอาแครอทมาฝาก
ดีด้าลังนอนอะไรเนี่ย ดีด้าลังนอนอะไรเนี่ย
เอานอนก็นอนไปสิคะ
ดีด้าลังนอนอะไรเนี่ย
ยีราฟอยากนอนแล้วน้องเฟิร์สอยากนอนไหม
นอน
น้องเฟิร์สอยากนอนไหม
นอนนอนอะไรนอนนอนนอนตั้งบอดี้
ยีราฟอยากนอน
นั่งก็อยากจะไปนอนนั่ง
เอาไปนอนก็นอนสิน้องเฟิร์สอ่ะ
อืมเออ
ไม่น่าใครวะนี่ใครวะนี่ ใครวะ
อืม ที่ว่า
ใครวะใครวะ
นั่นนั่น มนุษย์จ๋ามนุษย์จ๋าน้อง
มนุษย์สาวน้อยคือใครอ่ะ
มนุษย์จ๋า
อ่ามนุษย์สาวน้อยคือใคร
น้อง มนุษย์จ๋านะ
มนุษย์สาวน้อยคือใคร ฮะ มนุษย์สาวน้อยคือใครลูก ฮะ
ก็ จะ
มนุษย์สาวน้อยคือใคร ฮะ มนุษย์สาวน้อยคือใคร
จะ
อย่ามาแตกอ่ะ
น้อง
อันนี้ยิ้มไหมยิ้มยิ้มยิ้มกับกล้องไงยิ้ม ทำตาโตทำตาโต ทำตาโต นี่มันตาหยีว่ะทำตาโต ทำปิ๊งปิ๊ง ทำหน้าหมู ทำหน้าหมู แครอทมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพงทำหน้าหมู